Do that one dance, baby. That one dance.
วัตถุดิบของยำขนมจีนนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ขนมจีนค่ะ ปลาทูค่ะ แคบหมูค่ะ ถั่วฝักยาว ผักชี หอมแดง น้ำปลา ไข่ต้ม หมูยอ น้ำปลาร้า พริก น้ำมะนาว พริกป่น น้ำตาลปี๊บ และผักสดนะคะ เก็บไว้เป็นเครื่องเคียงของยำขนมจีนเราเนาะ วันนี้เราก็จะมาทำยำขนมจีนกันนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือวัตถุดิบของยำขนมจีนนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกที่เราจะใส่ก็คือน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปในหม้อที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ หอมมากๆเลย จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นคนน้ำตาลปี๊บให้เข้ากับน้ำปลาร้านะคะ คนจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายนะคะ คน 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 แล้วก็คน คน คนนะคะ พอน้ำตาลปี๊บละลายแล้ว จากนั้นเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าจะใส่มากใส่น้อย พอดีคุณแม่เป็นคนสายจี๊ดอะค่ะ เลยใส่น้ำมะนาวเยอะนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำปลาตามลงไปนะคะ ใส่ตามปริมาณที่ชอบเลยค่ะ และตามด้วยพริกป่นที่เราเตรียมไว้นะคะ บ้านไหนชอบแซ่บก็ใส่ได้เยอะๆนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนมีเด็กน้อยก็ใส่น้อยนิดนึงเนาะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็จะได้น้ำนัวๆแบบนี้นะคะ สีน่าทานมากเลย พอเราคนจนส่วนผสมเข้ากันแล้ว จากนั้นเราก็ใส่ขนมจีนตามลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ไปให้หมดเลย จากนั้นเราก็จะคนให้ขนมจีนกับน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ให้เข้ากันนะคะ น้ำก็จะซึมเข้าไปในเส้นนะคะ จากนั้นเราก็ใส่หอมแดงตามลงไปนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ เสียดายของเนาะ ใส่ลงไป แล้วเราก็ตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ถั่วฝักยาวแล้วก็พริกนะคะที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มคนกันเลยนะคะ คนให้ส่วนผสมของผักเส้นและน้ำเข้ากันนะคะ พอน้ำซึมเข้าไปในเส้นเราก็จะได้รสชาติของน้ำยำมากขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็ตามด้วยหมูยอค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ หมูยอนี้เราก็ได้หั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วคนค่ะ จากนั้นเราก็ตามด้วยผักชีนะคะ ผักชีฝอยนะคะที่เราหั่นไว้ ใส่ลงไปแล้วเราก็คนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก่อนคนเราจะใส่ปลาทูลงไปด้วยนะคะ ปลาทูที่เราทอดและเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ ใส่ก็เริ่มขยี้ปลาทูนะคะ ให้เนื้อปลาทูเริ่มแตกนะคะ เนื้อปลาทูเริ่มแตกปุ๊บมันก็จะเข้ากับส่วนผสมที่เราใส่ไว้ในข้างต้นนะคะ จากนั้นเราก็คนค่ะ พอเราคนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะจัดเตรียมใส่จานค่ะ นำจานมา ทานกันหลายคนเนาะ จานก็จะใหญ่นิดนึง เทไปเลยค่ะ เราก็จะได้ยำขนมจีนยั่วๆนะจ๊ะ โอเค จากนั้นเราก็จะเหลือไข่ต้มนะคะ ที่เราจะใส่ตกแต่งไว้หน้าจานของเราเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ไข่ต้มลงไปค่ะ ไข่ต้มนี้เรากินกันหลายคนนิดนึงเนาะ ก็เลยต้มไว้หลายฟองนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ตกแต่งจานลงไป โอเค ว้าว ดูมีสีสันน่ากินมากขึ้นเลยนะคะ จากนั้นเรายังเหลืออีกอย่างค่ะ คือแคบหมูนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ยิ่งใส่ยิ่งนัวค่ะ น่ากินมากเลย สีสันก็น่าทานนะคะ เราก็จะได้ยำขนมจีนสูตรบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรของแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ของบ้านเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ รสชาติจะจัดจ้านนิดนึงเนาะ ทานกับผักเครื่องเคียงของเรานะคะ ก็จะมีผักชีใบยาวแล้วก็ผักกระเฉดนะคะ สดๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะก็คือยำขนมจีนของเรานะคะ น่าทานมากๆเลย ถึงเครื่องมากเลยค่ะ บอกได้คำเดียวว่าถึงเครื่องนะคะ ทานคู่กับไข่ต้มและแคบหมูนี่ถึงใจสุดๆเลยนะคะ สีสันน่าทานมากๆเลย
สวัสดีครับพบกับรายการทีถนัดแดกนะครับ แดกตามสไตล์ของทีสายอ่ำวันนี้เรากินอะไรกัน แต่ยังไม่เปิดรายการอ่ะ อันนี้คืออะไรที่เรากินเนี่ย
ยำขนมจีน
ใช่
อืมแซ่บอีหลี
วันนี้เราจะมา เดี๋ยวนะเราต้องนี่นะเราอยู่ เราจะทำการหมับนะครับ อืม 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 very good อร่อยจนแบบว่า บอกไม่ถูก นี่มื้อเย็นๆ
อืม
อืม ผัก
ไข่
อืม อร่อย เด็ดทีเด็ดทีเด็ด อร่อยจนตากล้องหิวแล้วเนี่ย นี่ครับ สไตล์ของเรา ร้อนไหมครับ อร่อยป่ะอร่อย
อร่อยมาก
ต้องกินแบบให้เสียงดัง คือของที่อร่อยคนญี่ปุ่นบอก จะติดคอครับท่านผู้ชม ด้วยความที่แบบว่ารสชาติจัดมาก ตอนนี้คนข้างหลังเรากำลังน้ำลายไหลแล้ว เดี๋ยวเรา จบการรีวิวกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมคลิปหน้ากันต่อไป ฝาก EP แรกของเราด้วยนะครับ การกินขนมจีน ครับ เดี๋ยวก็จบ EP นี้ก่อนนะครับ EP นี้เป็น EP การทำขนมจีนนะครับ ยำขนมจีน เดี๋ยวมาดูว่า EP หน้าเราจะทำอะไรกินกันต่อ อาจจะเป็นผักกะเพราถาด หรือจะเป็นแกงป่า อะไรเด็ดๆนี่
คลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แพ็คมา โอ้น่าเนี่ย
ไม่ได้ออก
อืม
Do that one dance, baby. That one dance.